อยู่กับช่องคิมเวลนี่นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันเลยนะนี่ อันนี้คือสระน้ำที่ลึกที่สุดของเกม Roblox นะทุกคนบอกไว้ให้ก่อนเลย โอ้ยเข้าตรงนี้ได้ไหมกดได้ไหมกดคลิกคลิกเลย โอ้กดไม่ได้ทางเดียวเราต้องมีเลือกแล้ว แล้วต้องลงไปสระว่ายน้ำ นี่ลงไปแล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นพี่คิมไหม คิมลงไปแล้ว โอ้ยมันมีแบบ อ๋อเราห้ามอยู่นิ่งถ้าเราคือถ้าเราอยู่นิ่งคือมันจะอ๋อเราต้องว่ายว่ายน้ำแข่งกับเขาเหรอ นี่ทุกคนเห็นตัวพี่คิมไหมพี่คิมว่ายน้ำอยู่ นี่ ก่อนนะ เออนี่ ว่ายน้ำกันไปเลย โอ้โหโอ้โหจะมาชนอะไร ชนกล้องหึก ชนกล้องอีก โอ้โห นี่ว่าต้องว่ายลึกไป อยากให้มันเร็วๆอ่ะเนาะทุกคน มันก็จะเหมือนด่านอันนี้แหละนะสไลเดอร์สูงแต่มันอันนี้ว่ามันว่ายน้ำลึกลงไป ถ้าเราว่ายน้ำลึกลงไปเราจะได้ ของเราจะได้ เราจะได้อุปกรณ์การว่ายน้ำนะทุกคนแล้วก็ได้อะไรเยอะเลย ที่เราต้องการ นี่เราว่ายลงไปเลย มันก็จะช้านะ มันช้าเหมือนในนี่เลยมันไดเนี่ยทุกคนมันไดนี่เลย จะบอกพี่คิมจะบอกให้ก่อน อืมมีคนลงไปแล้วไปต้องรีบลงไปต้องรีบลงไป เร็ว ตอนนี้เราอยู่สีเขียวเฮ้ยไม่ใช่ดิสีขี้ม้าขี้ม้านะทุกคน นี่เราลงมาแล้วไปเร็วไปเร็ว อือหือ ยังไม่ถึงเลยอ่ะ อืมทุกคน โอ้ยมันมีกับดักอยู่ ห้ามโดนกับดักเด็ดขาด คนเห็นพี่คิมไหมพี่คิมว่ายน้ำอยู่ เห็นตัวนี่นี่สีฟ้าๆเนี่ยเราว่ายน้ำไปก่อนเลย คือเราไม่ต้องกระโดดเลย เราว่ายน้ำอย่างเดียว อืม ตอนนี้เราอยู่สีส้มแล้วนะทุกคน ไม่เชื่อลองดู มันมีให้ดูอยู่ นี่ ลงมาเร็ว มีคนก็ ทุกคนเห็นไหมพี่คิมว่ายน้ำอยู่ คนน่าจะเห็นนะ พี่คิมว่ายลึกขนาดไหนเดี๋ยวไปดู นี่ลงมา ลงมาเลยนะทุกคน บอกเลยลึกมาก แล้วมันก็จะมีของรางวัลให้เรานะ ถ้าเราลงไปสุดแล้ว นี่เราจะใกล้ลงไปสุดแล้วทุกคน เหมือนเราจะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่ไง เตรียมตัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราต้องโดนสีขาวนี่นะทุกคน สีขาวๆเนี่ย โดนมาเลย โอ้โห โดนสิ ไม่โดนนะโอ้ย ช้าจริงๆเลย โดน เย้ นี่ได้รับของรางวัลนะทุกคน ใส่เสื้อ เราเป็นกล้ามเราก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้ดิ นี่บอส บอส ความเร็ว แล้วก็กระโดดความนี่แรงถ่วง แรงโน้มถ่วงนะทุกคน แรงโน้มถ่วงแล้วก็มีนี่ด้วย สเก็ตบอร์ด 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 ไม่ไม่ใช่ ผูกเชือก เอ้ย มันสเก็ตบอร์ดไม่ใช่เหรอ ผูกเชือกอะไรอะ นี่ เปิดก่อน อืม มีคน มีความเร็วด้วย แต่ไม่เอา เราเอาความเร็วนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะตั้งเยอะนะทุกคน นี่ทุกคน เนี่ยเราเราลองเอาดูดิ เราเอา โอ้โห อู้หู ตกแมปจริงนะเนี่ย โอเค แต่แต่แต่ยังดีที่เรา checkpoint อุ้ยแล้วเราตัวเราเป็นสีนี้ได้ไง ต้องใส่ชุดสีทอง ทอง เออ แบบนี้แหละ มาเลย ไปเร็ว โอ้โห เฮ้ย เรามาแล้ว เรามาตรงนี้แล้วไปไปไหนต่ออะ ขึ้นไปข้างบนเหรอ ช่วยบอกหน่อยดิ อ๋อ อ๋อทุกคน ลืมไป เราจะขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะ เฮ้ย ไม่มันไม่ให้เราขึ้นเหรอ อ้าว ตายแล้วไง อ้าว ตายแล้ว โอ้โห นี่ตกแมป ตกแมปเรียบร้อย นี่ แล้วก็มาอยู่ที่เดิม ความเร็ว อืม เตรียมของอุปกรณ์ให้ดีนะทุกคน มันจะให้เราเอาของอุปกรณ์แล้วก็ไปเล่นต่อ เล่นต่อเสร็จแล้ว แล้วก็นอน นอนเสร็จแล้วแล้วก็ กิน กินเสร็จแล้วแล้วก็อะไรเฮ้ย นี่เราได้เร็วสองอันเลย เฮ้ย มีลูกโป่งแดง ขอลูกโป่งแดง เฮ้ย ไม่พออ่ะ นี่เห็นไหม ต้องเสีย Robux แน่ ปึ๋ง ไปไปไป ขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ย ทุกคน มันเหมือนจะขึ้นไม่ได้แล้วนะเนี่ย ขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ นี่ทุกคน วิธีขึ้นง่ายๆก็คือ เราเอากระโดดมา แล้วเราก็กดค้าง เฮ้ยแต่อย่ากดค้างมากนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรารอไปขึ้นกันไปข้างบนเลยนะ บอกเลยเขาสุดยอด สุดยอด กว่าอลังการอะไรอีกนะทุกคน เดี๋ยวเราลงมาแล้วให้ทุกคนดูกันเลย นี่เราจะขึ้นมาแล้วนะ แต่มันยังไม่ถึง นี่ทุกคนว่ายน้ำ ว่ายน้ำลงลึกขึ้น อะไรเนี่ย ทุกคนบอกเลยข้างบนคนโคตรเยอะเลยอ่ะ น่าสนุกเนาะ อืมเดี๋ยวเราจะขึ้นไป แล้วเราก็จะลงมาเหมือนเดิม ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะทุกคน นี่มีของอะไรเต็มเลย แต่มันต้องเสีย Robux แต่เราไม่มี Robux กันสิ เออ มีแต่ช่วงนี้มีแต่คนเขาเติมเกมกัน เฮ้ย ก็เลยไม่มี นี่มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย คลิกประตูได้ไหม เพราะเมื่อกี้เรา เว้ย คนเขาตายได้ไงอ่ะ คนเขาหายไปเลย นี่แหละ อันสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะ เห็นข้างล่างคนเยอะทุกคนมา นี่ ทุกคนเห็นตัวพี่คิมไหมตัวเล็กๆ พี่คิมจะเอาหน้าจอเป็นแบบนี้กัน นี่ สวยมาก สวยมาก แล้วคนเยอะมาก ชอบมากเลยแบบคนเยอะๆนะทุกคน นี่มาเลย มาก็เลยก็ไม่ต้องสนใจหรอก ไป อืม เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วเราก็จะจบคลิปเลยนะ แต่มันต้องใช้เวลานาน เฮ้ย ไม่นานหรอก เพราะเรามีความเร็ว รอบที่สามเลยไหมที่เราที่เราว่ายน้ำอ่ะ เพราะว่ารอบหนึ่งใช่ไหมเราลงไปนี้ แล้วเราก็จะขึ้นมานี้อีก แล้วเราก็จะลงมาอันนี้อีกนะทุกคน เฮ้ย กลิ่นควันอะไรวะ อืม ลงไปเลย เร็ว ลงไปเร็ว ลงไปเร็ว ทุกคนเห็นพี่คิมไหมพี่คิมกำลังลงไปแล้ว อืม ตอนนี้คนก็เริ่มหายไปทีละคนทีละคนแล้วนะ คนเริ่มน้อยอะสิ เพราะว่าวันนี้ จะกลายวันลอยกระทงแล้วนะทุกคน เดี๋ยว ฟองฟองอะไรมันพุ่งใส่หน้าอะไรอะ เนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม นี่แป๊บเดียว อ๋อ นี่ไง นี่ทุกคนแป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บเดียวเองไม่นาน ก็จะกระสิ่งแล้วเนี่ย อืม บอกเลยเต็มเหนียว พิกัดได้พิกัดโดนะเต็มเหนียว เพราะว่าเรา เล่นเต็มเหนียวไปเรียบร้อย นี่ อุ้ยเหมือนมันจะ นี่เหมือนเราจะ นี่จะคนจะใกล้ถึงแล้ว ทุกคนรอคอยกันนานไหม รอคอยกันนานไหม นี่ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยมี อุ้ยมี มีนี่ก็ไม่บอก โอ้โห มันมีกับดัก ว่าทุกคนมันมีกับดักให้เราด้วย มากันเลย ตอนที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง นี่แทมทาราแทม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  จะรออะไรอ่ะ ลงไปเลยสิ บูม เฮ้ย เฮ้ย เย้ ยูฮูขอใส่ ชุดเป็นที่สุดท้าย ก็เป็นไงบ้างนะทุกคนก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยเกม Roblox นี่ พี่คิมให้โนหนึ่งของพี่คิมเลยนะเนี่ย เพราะสนุกมาก เดี๋ยวเนี่ยทุกคน พี่คิมจะเล่นจะใกล้เล่นเกม Scary Teacher ทรี ดี แล้วนะ พี่คิมจะ ออกเกม พี่คิมจะถ่ายเกมวันที่ สิบเก้าไม่งั้นก็สิบแปดไม่งั้นก็ยี่สิบอะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะ เออ ได้ ฉลองฉลองกันหน่อย ปลื้ดปลื้ด นี่มีอะไรหลายอย่าง เขาบอกว่าซื้อได้หลายอย่างไม่ใช่เหรอทำไมซื้อได้แค่สามอย่าง งง เออ งง แปลก เขาเอาไว้ทำอะไร โอ้ นี่ โชว์ท่าเท่ อ่าทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่คิมด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน